เมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นแบบนี้ครับ
ผมเห็นพี่เล่นอย่างนี้
ผมไม่ได้เล่นแบบนี้ฮะ
เอามันมีความดึมบะดึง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 ผมจำได้ผมดูอยู่อ่า
ไม่ใช่แต่ว่าตอนแรกๆก็เข้าใจว่าเล่นแบบนี้จริงๆจนไปแกะจาก
อ้าว
master แบบก้มหน้าก้มตาแกะอย่างจริงจัง มันจะเล่นอีกแบบหนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมกำลังจะเล่นให้ดู
ไม่ ผมฟังมาพี่เล่นยังไงให้ดูดิ <laughs> ผมฟังมาเพลงนี้ผมฟังมามาไปย่านะอ่า
โอ้ แต่เพลงนี้เนี่ยยากจริงๆพี่ป้อม
ครับผม
จากถ้าเราฟังเผินๆนะ
อืม
มันจะฟังเหมือนว่า เล่นแบบที่พี่ป้อมเล่น
ใช่ดุมมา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 แน่นอน
อ่าอาจจะพูดกันตามตรงๆเนี่ยใน master เขาก็จะเน้นที่เสียงกีตาร์เบสมันจะอยู่แบบต่ำๆ under under เลย
เออจริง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 อันนี้
เออแบบต้องแบบต้องฟังดีๆเลยว่าอ๋อส่วนเบสเนี่ยมันเล่นแบบนี้มันเล่นแบบนี้
มันจะมีลูกข้องใจของผมอยู่คือพวกลูกที่มันไหลเดินในท่อนฮุกอะไรเงี้ยพี่ปิ๊ดผมแบบผมอยาก
อ่าในท่อนฮุกใช่ไหมครับ
ผมอยากให้พี่เล่นให้ดูหน่อยครับผมบางทีผมฟังแล้วผมฟังไม่ออกเว้ยแกะไม่ทัน
อ่า
เออ
คือเพลงนี้มันจะมีความยากตรงนี้พี่ป้อม โน้ตส่วนใหญ่ในเพลงนี้มันจะเป็นสามพยางค์พี่ป้อมรู้สึกว่าตึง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 
ตุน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  เออเออเออประมาณนี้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 
อ่า ซึ่งมันจะต้องเล่นให้ได้ feel สามพยางค์ไปกับเพลงจริงๆ
โอ้โหแต่มันเร็วมากนะ
อ่ะ เดี๋ยวลองลอง
มัน มันเร็วมากเลยอะพี่
หยิบ metronome ก่อนตีด
โอ้ยพูดง่ายอะทีทิศมันเร็วมากจริง one two three four โอ้ยเออไอ้นี่ไอ้ที่แกะไม่ออกไอ้เดี๋ยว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 อะไรเดี๋ยวโหฟังไม่ทันเออ
วัน อ่า เออนะมันจะมีเต้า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 อย่างนี้จริงๆ
เป็นลูก hammer on เดี๋ยวว่าน่าเกี่ยวนะอะไรเงี้ยโอเคปิดนี่ก่อนโอ้โห
ใช่ใช่ อ่า
เฮ้ยมันยาก
แล้วก็ความยากอีกอันนึงสำหรับผมนะเพราะว่าผมเล่นเบสสี่สายถ้าไปแกะใน
อืม
master จริงๆของเขาว่ามันจะเป็นเบสห้าสายเพราะฉะนั้นมันก็จะมี
อ๋อ
feeling บาง feeling ที่มันไม่ได้เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาใช้โน้ตต่ำเป็นห้าสาย
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเพลงนี้ก็เหมือนเดิมครับผมว่าต้อง drop เป็น D standard
D standard อ่าหนึ่งอ่าโอเค
อ่าแต่ก็จะมีบางโน้ตที่มันไม่ได้ต่ำเหมือนกับของเขาแหละแต่ว่าเป็นโน้ตเดียวกัน
อ่าโอเคไม่ติดผมไม่ติดผมไม่ติดถ้ามันเป็นโน้ตเดียวกันไม่เพี้ยนผมไม่ติดอ่า
น่า ครับอืมมันก็อย่างที่เล่นเมื่อกี้
ถือว่าซาวดีถือว่าซาวดี โอ้ย
เออ
อยากเห็นเต็มเต็มเพลงแล้วพี่
อ่า
อ่า สักหน่อยไหม
ไปลุยไปไปยา
ไปลุยปะยา